6 ล้อ 4 สูบนะครับ ใครอยากจะเช็คครับ20,000ครับ6 ล้อเล็กนะครับ6 ล้อเล็กใครอยากจะวิ่งเช็คครับ มาเลยครับเปิดไว้ที่20,000มีอยู่คันหนึ่งแล้วนะครับ
เชิญครับรับรางวัลครับเชิญเลยครับ
ส่วนรุ่นที่จ่าเรียกขึ้นรับรางวัลเชิญได้เลยฮะมาโน่ครับถ่ายรูปด้วยครับอ้าวอยู่แล้วครับ thank you รุ่นนี้ไฮไลท์เลยครับผมบอกเลยครับและเดี๋ยวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ6 ล้อครับ6 ล้อ 4 สูบครับ โอ้โหรุ่นนี้นะครับแหมไฮไลท์ทุกรุ่นนะครับวันนี้
สุดจริงๆครับ
6 ล้อก็ดี10 ล้อก็มัน พาเพลินทั้งหมด ยกนิ้วเลยครับยกนิ้วเลยครับ แต่กล้องเรียนมาน้อยครับได้แค่3นะครับ ครับขอบคุณครับ
ที่หนึ่งนะครับช่างม่อนนะครับตัดเล็บด้วยนะครับเล็บดำนะครับช่างม่อนนะครับ
ไปเห็นเขาซะหมด6 ล้อครับ6 ล้อ 4 สูบครับ
พี่ถือถ้วยไปเอาซองมาให้ผมพี่ม่อน เอา โอ้15-1เลยครับ
เดี๋ยวรหัส4นะครับ เตรียมตัวเลยครับ จับฉลากนะครับ เพื่อเอาที่1มาชิงที่3
จะวิ่งให้ยากทำไม
นะครับขอบคุณ
ช่างตุ้มเคไล่ครับ
ครับ 2 คัน 9วิ่งเอาเวลานะครับ หรือจะเอากันเองก็แล้วแต่นะครับแต่เอาเวลานะครับแล้ว นะครับจัดอันดับใครเร็วใครเวลาดีรับถ้วยพร้อมกล้วยเป็นหนึ่งลูก โอ้ยรุ่นนี้ชอบมากเลยรถแม่งสแตนเลส2 คัน 6 ล้อรหัส4นะครับมีเพิ่มไหมครับ
ลาสี่ qualify จัดลำดับเลยครับ มี2คัน
นะครับเดี๋ยวจัดระดับเลยนะครับรถถาดทั้งหลายนะครับ
2คันครับรุ่น4สูบครับ
จ้ะ มาเลยครับ6 ล้อ
เข้าไปเลยครับช่างตั้มครับ ET ครับจัดลำดับเลย กลับมาแล้ววิ่งสลับเลนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ สี่สูบครับ รันแรก เรียบร้อยครับช่างตั้มครับเรียบร้อยโรงเรียนตั้มครับ ช่างตั้มรีแม็กสระบุรี
ใส่หางมาแล่นแข่งกันเลยนะหมู่หัวลากแล้วเนาะ ที่แล่นมันสิเบิ่งดีว่ะคือเฮ็ดดูดๆอยู่เนาะ
ตามหา 13-9 อยู่ครับคันนี้ ต้องใส่ให้แน่นครับ ไปดีครับ นั่นมาแล้ว 13-9 จริงๆครับ สุด
เขาเฮ็ดจั่งนี้วะ
มาแล้วครับ 13-9 ช่างออฟครับได้จริงๆครับ มีใครอยากวิ่งรุ่นไหนขึ้นมาเลยครับถ้าไม่มี ก็ ขึ้นมารับถ้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาต เป็นการแข่งขันนะครับ เลิกไวครับวันนี้โอ้โชคดีครับที่ฝนตกเรายังทำการแข่งขันได้
มาเฮา เฮ็ดหกล้อแต่ว่าใส่เหล็กบางๆบ่ต้องเฮ็ดใส่หนาบ่ต้องแล่นดินเนาะ
อืม
จักมิลหนึ่งจั่งซี้ ไอ้ยา ผู้นี้นี่ยุ่งมากินข้าวเลยวะ
คือบ่พอช็อตแบบ
เข้ามาเลยครับ
จั่งใด
ช่างตั้ม
โอ้ บึ้ม โอ้ยสันฟ้องสิกัน
ล้านวิวเลย
ร้านดีๆเดี๋ยว ให้เอาแต่เฮาสองสองเขาวะ
หมดแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ